มันปรับไม่ได้ปรับแสงได้ ก้อนหินมันจะดีดสายตาไหมล่ะ
ไม่ดีดไปถ่ายได้ ไป ไป
ไหนเอาโทรศัพท์น้องในเป๋าเหรอ
เราก็จะไปถ่ายรูปกัน นี่ไงมันมีป้ายเขาหน่อเขาแก้วเขาตัดหญ้าอยู่ เขาหน่อเขาแก้ว อันนู้นก็เขาอีกลูกหนึ่งนะที่เราไปจะไปขึ้นกันนะไม่ใช่เป็นเขาลูกทางนู้นนะ นี่เขาลูกทางนี้ที่เราจะไปขึ้น นี่เขาลูกนี้นู่นมีธงอยู่ข้างบน เนี่ย มีธงอยู่ข้างบน มาถ่ายสวนยอม มีเขาด้วยเขาลูกนู้นมันเป็น เขาเรียกเขาอะไรนะ มันขึ้นไม่ได้น่าจะเป็นเขาแก้วอันนี้น่าจะเป็นเขาหน่อ เขาหน่อมันจะโอเคมันจะขึ้นได้มันจะสวยหน่อยแต่ถ้า เป็นเขาแก้วขึ้นไม่ได้เพราะมันตั้งตรงเลย เขาหน่อเขาแก้วโอเค